ครับผมต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการ เล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผมในกระดานนี้ AI นั่งฝั่งขาวครับผู้เล่น PlayOK นั้นนั่งฝั่งแดงเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มรับชม รูปแบบการถอดหมากในกระดานนี้ของ AI เป็นกรณีศึกษา กีฬาหมากรุกไทยไปพร้อมกันเลยนะครับ AI เปิดกระดานด้วยเม็ดครับในกระดานนี้เลือก เดินเม็ดขึ้นมา เล่น PlayOK เลือกเดินโคน ดูว่าจะสู้กันด้วยทรงไหนครับ โคนม้าเม็ดนี่ เป็นการคุมเบี้ยทุกตัวนะครับ จังหวะนี้ ปูสามครับสำหรับ AI ทำท่าจะทิ่มเบี้ยสูงอีกแล้วครับเนี่ย จังหวะนี้ครับ โดดม้ามาดักเลยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เรียกทิมตัวนี้ครับ แต่จริงๆ AI นี่ ดูชั้นเชิง ถอยม้าตัวนี้จับแทน จังหวะนี้กินตัดครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เสริมขุน จังหวะนี้ยันเบี้ยสำหรับ AI เดินเรือมาเส้นนี้ครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยเพื่อนๆพี่น้องๆด้วยนะครับผมเพราะว่าทางบ้านเขา มีทั้งก่อสร้างแล้วก็มีทั้งร้านขายของเก่านะครับผมก็อาจจะมีเสียงแบบว่า หลากหลายให้ฟังกันนะครับ ทั้งเสียงขวดมั่งเสียงตีเหล็กมั่งนะครับผมต้องขออภัยจริงๆนะครับ จังหวะนี้ใช้เบี้ยกินตัดเข้าไป บางวันฝนตกมั่งนะครับก็ไม่ได้ถ่ายไว้ให้เพื่อนๆดูเพื่อนพี่น้องรับชมกันเลยนะครับฝนตกนะครับฝนตกบ่อยช่วงนี้ จังหวะนี้ทิมเบี้ยริม เสริมโคน ตัดสินใจเดินเรือมาตำแหน่งนี้ครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอาเรือมาใช้งานครับ ดูเหลี่ยม AI เอาปุ่นมาป้องกัน จังหวะนี้ครับ เดินเรือมาตำแหน่งนี้สำหรับผู้เล่น PlayOK เรามาดูกัน AI เห็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย จังหวะนี้ทิ่มมา จังหวะนี้ครับเนี่ย สวยงามจริงๆครับ บังคับต้องให้กินเรือเลยครับเนี่ย บังคับให้แลกเรือกันเลยนะครับ จังหวะนี้ โอ้โหแล้วดู ทางเรือ AI ต้องโดดม้าหลบครับจังหวะนี้ เลือกหลบมาจาน จังหวะนี้เสริมโคนขึ้นมา จังหวะนี้ครับ เดินโคนมา เอาไงครับกับเล่น PlayOK ตัดสินใจ ยังครับผมยังไม่กินเม็ดครับตัดสินใจ โดดม้าหลบก่อนครับ เดินเรือผูกเม็ด โอ้โหเป็นการซูมโคนด้วยตัวนี้ เสริมโคนมาอีกตัวหนึ่ง ปีกขวาค่อนข้างที่จะ รุนแรงครับสำหรับ AI เปิดเม็ด ทิ่มโคนจังหวะนี้ โคนขึ้นมานี่ จุกโอ้เลี้ยวมานี่ แสบจริงๆลูกเล่น AI บังคับให้กินเลยจังหวะนี้ การถอดมาได้ยังไงครับเนี่ย ใช้โคนทิ่มม้า ขู่เหลือเกินครับสำหรับ AI จับ ไปไหนครับเนี่ย โดดมานี่ โอ้โหเสริมโคนไหม AI จังหวะนี้ ไม่เหลือครับเป็นคนก็ต้องเสริมโคนครับจังหวะนี้ จุกๆกันไปครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ครับเนี่ย AI ใจร้ายจริงๆครับเนี่ย กิน ใช้โคนแลกม้ากันไป ไล่เรือ AI ครับจังหวะนี้ เรือถอยมานี่ เสริมโคนมา จังหวะนี้ครับ AI เดินเรือกดขุน โอ้โห ล็อกโคนเลยจังหวะนี้ต้องหลบก่อนครับ มาอีกตัวครับผม โดนอย่างนี้เข้าไปครับ โอ้โห ต้องเลือกว่าจะ เอาโคนไว้หรือเอาเม็ดไว้ครับ ตัดสินใจ AI ไม่กินด้วยครับ เลี้ยวม้ามาตีลุก ทำคาดเม็ดอีก จังหวะนี้ต้องหลบมานี่ กินลุก ไป ใจคอ เลี้ยวโคมานี่ครับ กดหน้าขุน จบยังไงครับเนี่ย ป้าบเข้าให้ ก็ฟาดลุกจนที่ตำแหน่งนี้ครับสำหรับเรือของ AI ครับ แม่ก็เป็นกระดานที่รู้สึกมีความยอดเยี่ยมในรูปแบบการขยายหมาก AI ซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์ในการศึกษาทางหมากของกีฬาหมากรุกไทยนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งกระดานที่มีความยอดเยี่ยมนะครับ ก็เก็บไว้เป็นศึกษาเป็นแนวทางกันนะครับเพื่อนๆครับผมต้องขอขอบคุณ ผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับ และต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับผมที่ได้เล่นหมากรุกในกระดานนี้ด้วยกัน แล้วก็สร้างสรรค์รูปแบบที่มีความรู้แบบนี้เอาให้พวกเราที่รักแล้วก็ชื่นชอบในกีฬาหมากรุกไทยเอาไว้เป็นแนวทางในการศึกษากันนะครับผมครับสำหรับวันนี้ผมกับ รุก Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ